วิธีที่ จะให้มีสติสมาธิในระหว่างวันต้องหยุดความคิดให้ได้ อยู่กับคำบริกรรมให้ได้ตลอดถูกต้องไหมเจ้าคะ
ถูกต้องอยู่กับพุทโธเนี่ยง่ายที่สุด หรือคอยดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ร่างกายกำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
กำลังกินก็อยู่กับการกินอย่างเดียวอย่าไปคิดถึงคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เวลาตักข้าวก็รู้ว่ากำลังตักข้าวเวลาเอาข้าวเข้าปากก็รู้ว่าเข้าปาก เวลาเคี้ยวก็รู้ว่าเคี้ยวเวลาเกินก็รู้ว่าเกิน ดูทุกขั้นตอนของการกระทำของร่างกาย แล้วใจมันก็จะไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้
ค่ะ จาก YouTube เจ้าค่ะ กราบเรียนหลวงพ่อครับ ถ้าหากผมทำสมาธิแล้ว เกิดนึกโกรธคนขึ้นมาเลย ไปพิจารณาว่านี่เป็นอุปกิเลสข้อไหนแบบนี้ไม่ใช่สมาธิ แต่พอจะ เรียกว่าเป็นธรรม วิจยะได้ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องไป คิดหรอกยิ่งคิดมันก็ยิ่งไม่สงบใหญ่ให้กลับมาที่พุทโธอย่างเดียวดีกว่า ตัดปัญหาไปมันหลอกให้เราคิดพอคิดมันก็เลยคิดไปใหญ่แล้วกลายเป็นการกลายเป็นความคิดไปการที่จะนั่งสมาธิก็เป็นการมานั่งคิดกัน ใจก็จะไม่สงบไม่ได้ผล งั้นเวลานั่งสมาธิต้องคอยตัดความคิด แม้จะเป็นความคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปสนใจตอนนั้นต้องการหยุดคิดให้อยู่กับพุทโธไปอย่างเดียวให้อยู่กับกรรมฐานอย่างอื่นก็ได้ แต่อย่าคิด ยิ่งคิดแล้วมันยิ่งยาวยิ่งคิดถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวก็ต่อเรื่องนั้นต่อคิดไปเรื่อยๆ